I pray that it will come. But if you ever fall down straight to the bottom and you can't get back where you started and
ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ นี่เราก็มาต่อกันใน part ที่2นะครับ ผมได้ ทำกล่องเพิ่มมาแค่อันเดียวเองนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปล่าสัตว์นะครับ คลิปยัง สร้างบ้านไม่เสร็จเลยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะลัดไปเลยนะครับ ไปหา ฆ่าสัตว์นะครับ เพื่อนำมาทำอาหารนะครับ เราก็ไม่เจอสัตว์นะครับ เราเจอซอมบี้เราก็ฆ่ามันเลยดีกว่านะครับ มันอยู่ในน้ำครับ มันโดนไฟไหม้ไปไรนะครับ เดี๋ยวมันก็ต้อง ตายนะครับ แตกไปดีครับ แตกไปครับ แตกไป ผมใช้หมัดเปล่านะครับ ผมขอไปทำดาบก่อนนะครับ ผมก็ต้อง ทำดาบก่อนนะครับ ทำดาบไม้ก็พอแล้วนะครับ กากแต่เก่านะครับ ผมก็ต้องวิ่งหา ซุ้มหมูนะครับ แต่ก็แปลกอยู่เหมือนกันนะครับ ทั้งป่านี้จะไม่มีสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ พูดปุ๊บก็เจอแกะเลยนะครับ มันก็อาจจะแหลกนิดหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมได้เปลี่ยนเวอร์ชันมาเล่นแล้วนะครับ จากที่เล่นภาค 0.14 ใช่ไหมครับ เปลี่ยนมาเล่นภาค 0.17.0 แล้วนะครับ หาแกะไอ้แค่ตัวเดียวผมก็ทำที่นอนได้แล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นทั้งคลิปเลยนะครับ ล่าหาอาหารนะครับ เพราะว่าท่านผู้ชมดูเลือดผมนะครับ ผมก็ สงสัยอยู่เหมือนกันนะครับ ทำไม พื้น หญ้ามันเป็นสีอย่างนี้ครับ เขียวตัด เขียวตัด แล้วก็เขียวเข้มกับเขียวอ่อนเลยนะครับ ผมต้องกินเนื้อแกะเป็น บรรเทาไปก่อนนะครับ กินเนื้อไอบี้ก็ได้นะครับ ผมต้องหยุดไว้นิ่งๆไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เนื้อซอมบี้ก็ หายไปแล้วนะครับ น้องไก่ก็ลดไปอันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมจะวิ่ง ห่างจากบ้านมา ไกลเติบแล้วนะครับ ผมขอวิ่งกลับบ้านก่อนนะครับ ถ้าผมหาบ้านไม่เจอนี่ก็จบเลยนะครับ เจอแกะพอดีเลยนะครับ ขอฆ่าแกะนะครับ เพื่อเป็นที่นอน โอ้เจอบ้านพอดีเลยครับ เจอแต่แกะนะครับไม่เจอวัวไม่เจอหมูอะไรเลยนะครับ หรือว่าเป็นที่เวอร์ชันเกมหรือเปล่าครับ ผมยังไม่เป็นตัวเต็มเลยนะครับ ผมยังเป็นตัวทดลองอยู่เลยนะครับ นะครับเจอหมูแล้วนะครับ ฆ่าหมูดีกว่านะครับ นี่ครับ ก็ได้หมูมาแล้ว ต่อไปผมก็จะครับอันนี้ ไป ขุด ปูนก่อนนะครับ นี่ผมก็ต้องปีนขึ้นไป ใช้แนวขุดนะครับ ขุดปูน นี่ น้องไก่ผมก็เริ่มยากจนแล้วนะครับ ลดไป4แล้วนะครับ ตอนนี้ข้างบ้านผมยังไม่มีไฟติดเลยนะครับ ทีนี้ผมก็เป็นหวัดอยู่นะครับ ก็ต้องขออภัยทานด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงรถมอเตอร์ไซค์หรือเด็กๆรบกวนก็ต้องขอ ประทาน โทษด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้ผมได้ล่าซอมบี้ไป1ตัวนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาคืนหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมขอเผา ไม่เอา ผมขอเผาไม้ทำถ่านกันนะครับถ่าน ครับที่นอนไป1อันนะครับ เราต้องเฝ้าสมบัตินะครับ กันสมบัติหาย ได้นะครับ1อัน ตอนนี้เราก็ทำทอสคอสอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ นี่ครับทอส หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ จำไว้ด้วย นี่ผมกำลังเผาเนื้อแกะนะครับ ตอนนี้ก็เผาเสร็จแล้วนะครับ เสียงก็อาจจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นหวัดนะครับ เจอลูกไก่นะครับ แต่ผมจะไม่ฆ่าเขานะครับ ผมจะเก็บให้ แต่ผมเจอแม่ไก่นะครับ จะฆ่าเขานะครับ เพื่อเอาเนื้อมา รับทาน นะครับ อ้าว เมื่อกี้เกิดการแหลกนิดหน่อยนะครับ เจอเนื้อแกะปิ้งนะครับ นี่ครับ สงสัยคลิปนี้ก็ต้องตัดไม้ด้วยนะครับ